สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มีข่าวสารงานบุญมาแจ้งนะคะ ใกล้นี้ก็คืออาทิตย์ต้นเดือนที่หกกรกฎาคมค่ะ ภาคเช้าเราจะปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมงานบุญที่อยากให้พี่ๆได้มาเอาบุญกันค่ะ นั่นก็คือ ปีนี้หลวงพี่ประดิษฐ์พระอาจารย์หัวหน้าภาคของเรา ก็มีอายุวัฒนมงคลครบ หกสิบสี่ ปี มีอายุพรรษาครบ สามสิบ พรรษานะคะ และที่สำคัญคือปีนี้หลวงพี่ประดิษฐ์ได้เลื่อนสมณศักดิ์ที่เพิ่มขึ้นเป็นพระครูสัญญบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ได้ยศตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าชื่อสมญานามของหลวงพี่ประดิษฐ์ ก็ยังเป็นพระครูธีรยานวิเทศเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยจะมีกิจกรรมงานบุญทอดผ้าป่าวัดพุทธบาหลีค่ะ เพื่อที่จะนำปัจจัยคือหลวงพี่ก็จะได้มีปัจจัยไปเผยแผ่งานพระศาสนาที่อินโดนีเซีย ใครอยากจะรู้ว่าตอนนี้อินโดนีเซียเป็นอย่างไรบ้าง เห็นว่ามีทริปไปทอดกฐินช่วงปลายปีที่บาหลีอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามผู้ประสานงานได้ค่ะ คือตอนนี้ประเทศอินโดนีเซียมีงานเผยแผ่ธรรมะที่ก้าวไกลมาก หลวงพี่ก็จะบอกเสมอว่าคนอินโดนีเซียสนใจการปฏิบัติธรรมมาก คุยเรื่องนั่งสมาธิเนี่ยมีแต่คนสนใจแล้วก็มีแต่คนอยากมานั่งสมาธิ แล้วเวลานั่งก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีค่ะ ทำให้รู้ว่าเหมือนที่หลวงพ่อบอกเลยค่ะ เวลาหลวงพ่อสอนนั่งสมาธิ หลวงพ่อจะมีเปรียบเทียบค่ะ สอนเด็กกับสอนผู้ใหญ่ ก็จะบอกว่าเด็กๆอ่ะใจเขาจะซื่อๆใสๆ เวลานั่งก็จะง่าย แต่ผู้ใหญ่ผ่านการเติบโตมาอย่างยาวนานหลายปี คือประสบการณ์ชีวิตเยอะค่ะ เวลานั่งแต่ละครั้งบางทีกว่าจะเลิกฟุ้ง ก็อาจจะต้องใช้เวลา เพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะ ความคิดอะไรก็เยอะ แต่ว่าเด็กอ่ะ innocent เด็กไม่มีความคิดอะไร เด็กง่าย ผู้ใหญ่ก็จะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าได้ธรรมะแล้วผู้ใหญ่จะอยู่นาน เพราะว่าเด็กเขาได้ง่ายจริง แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้วิธีรักษาให้อยู่นานๆ หรือว่ารักษาใจนะคะ แต่ผู้ใหญ่อะถ้าได้แล้วก็จะอยู่กันไปยาวๆ ท่านก็จะเปรียบเทียบค่ะ เวลาเรานั่งสมาธิ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แต่เราสามารถทำใจให้เหมือนเด็กๆที่ innocent เราก็จะง่ายในการปฏิบัตินะคะ และคนต่างชาติก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะดู innocent เขาก็ยังไม่รู้อะไร พอบอกว่าหลับตาไม่ต้องคิดอะไร ลองนึกดวงนึกองค์พระ เขานึกได้ เป็นต้นนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้งานเผยแผ่ธรรมะที่อินโดนีเซียก็ไปได้ไกลค่ะ ก็เลยถือว่า อาทิตย์ต้นเดือนนี้ค่ะ หก กรกฎาคม ก็เชิญชวนทุกคนได้มาเอาบุญกับหลวงพี่นะคะ ได้หลายอย่างค่ะ มุทิตาจิตที่หลวงพี่ได้ตำแหน่งสูงขึ้น มุทิตาจิตที่หลวงพี่ได้มีพรรษาครบ สามสิบ พรรษา และอายุวัฒนมงคล หกสิบสี่ พรรษา และก็ได้ทำบุญเผยแผ่ธรรมะที่อินโดนีเซียด้วย งานบุญจะเกิดขึ้นที่ห้อง เอส พี ดี เจ็ด ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ก็เรียนเชิญนะคะ พวกเราอยู่ภาคหกด้วยกัน เราก็ไปเอาบุญพิเศษนี้ด้วยกันตามศรัทธาค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดทำบุญตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป จะมีผ้าอาบน้ำฝนให้เราร่วมทอดผ้าป่านะคะ ได้ร่วมเดินขบวนผ้าป่า แล้วก็ได้นำผ้าอาบน้ำฝนนี้ไปร่วมทอดผ้าป่า แต่ถ้าทำไม่ถึงเราก็ยังได้บุญในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาคือทำเท่าไหร่ก็ได้ เรียนเชิญไปเจอกันค่ะ ภาคเช้าปฏิบัติธรรม ภาคบ่ายไปร่วมทอดผ้าป่า วัดพุทธบาหลีกันค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องค่ะ โครงการปฏิบัติธรรม หนึ่งสัปดาห์ เขาใหญ่จะมีเดือนละประมาณ สอง สัปดาห์ เดือนละสองครั้ง พนาวัดมีประมาณเดือนละครั้ง ถ้าสนใจอยากไปนั่งสมาธิ เดือนนี้เราน่าจะได้ติดต่อผู้ประสานงานให้รีบจองเลยค่ะ อย่างเดือนหน้านะคะ ก็จะมี สอง รุ่น สิบสามถึงสิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยเต็มแล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบหก กรกฎาคม เกือบจะเต็มแล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เต็มหรือยัง นี่แหละค่ะ ลองไปดูว่าเราว่างช่วงไหนนะคะ หรือถ้าเอาเดือนสิงหา เก้าถึงสิบสอง เลยค่ะ มาปฏิบัติธรรมร่วมกันกับภาคนครหลวงหกนะคะ เราจะจัดอย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง บางปีเราก็จะจัดช่วงสงกรานต์และวันแม่ แต่บางปีด้วยภารกิจก็จะจัดแค่ช่วงสงกรานต์ แต่ว่าปีนี้จัดสองครั้งค่ะ เก้าถึงสิบสอง สิงหาช่วงวันแม่นะคะ ก็อยากเชิญชวนครอบครัวไปปฏิบัติธรรมร่วมกัน พาคุณพ่อคุณแม่ไปค่ะ ท่านที่พาคุณแม่ไป คุณลูกที่ไปกับคุณแม่ วงเล็บว่าต้องเป็นสมาชิกภาคนครหลวงหกนะคะ อันนี้ต้องสแกนด้วย คุณแม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ เราก็จะต้องสแกนด้วยว่าเป็นสมาชิกภาคนครหลวงหกจริงไหม ถ้าไม่ใช่ภาคนครหลวงหก ก็อยากให้ลงทะเบียนตามจริงไป เออ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิกภาคนครหลวงหก การันตีแล้วโดยผู้ประสานงานว่านี่คือตัวจริงเสียงจริง นี่คือพี่เก๋ตัวจริงกับมาม้าวันนา นี่คือพี่ตุ๊ก กับม้าอนงพรเป็นต้นนะคะ อันเนี้ยได้เลย คุณแม่ฟรี คุณลูกลงทะเบียนตามจริงค่ะ ก็เอาเป็นว่าเชิญชวนไปนั่งสมาธิกันค่ะ เดือนสิงหานะคะ อ่ามาเรื่องราวพระเวสสันดรผู้ยิ่งด้วยมหาทานบารมีค่ะ ช่วงนี้ก็เข้มข้นขึ้นนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ชูชกก็เดินทางเข้าไปใกล้เขาวงกตขึ้นเรื่อยๆแล้ว ด่านแรกที่ชูชกเจอ ก็คือพรานเจตบุตร เป็นนายพรานที่ดูแลชายป่า ที่จะเข้าไปสู่เขาวงกต ชูชกก็ใช้วาจาโกหกอย่างแนบเนียนทำให้พรานเจตบุตรเชื่อว่าชูชกอ่ะเป็นราชทูตนำสารมาบอกพระเวสสันดรให้กลับไปบ้านเมืองได้แล้วตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ประชาชนทั้งหลายคิดถึงก็อยากทูลเชิญเสด็จกลับบ้านเมือง นายพรานเชื่อค่ะ นายพรานก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะฟังแล้วก็ดีใจก็เลยชี้บอกทางเลยว่าให้ไปทางนั้น แต่ก่อนจะถึงจะต้องผ่านอาสมของฤาษีอีกท่านหนึ่ง ฤาษีท่านนี้ชื่ออจุตะฤาษี ก็เลยบอกว่าไปถึงก็ไปทักทายฤาษีก่อนแล้วก็ไปถามทางโดยละเอียดได้นะท่านพราหมณ์ราชทูต ชูชกก็รีบเดินทางไปค่ะ เมื่อไปเจออจุตะฤาษีเนี่ยแหละก็จะเป็นอีกด่านหนึ่งที่ยากนิดนึงเพราะว่าอจุตะฤาษีช่างสังเกต แต่ชูชกก็ปรับการโกหกอีกนิดนึง ก็เลยบอกว่าตนเองเป็นราชครูของพระเวสสันดรก็รับราชการที่แคว้นสีพีเป็นเหมือนทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นครูสอนพระเวสสันดรมาตลอดเลยได้ข่าวมาพระเวสสันดรน่ะจะต้องออกจากบ้านเมืองแล้วก็มาสู่เขาวงกตด้วยความคิดถึงก็เลยมาเยี่ยมช่วยบอกทางหน่อยแค่อยากมาเยี่ยมเท่านั้นเองมาให้กำลังใจ อจุตาฤาษีดูลักษณะของชูชก แล้วก็พูดออกมาเลยว่า ท่านโกหกหรือเปล่าการแต่งกายของท่านน่ะดูเหมือนขอทานมากๆเลย เสื้อผ้าก็ขาดแล้วก็หลุดลุ่ยนะคะก็คือดูแล้วมอมแมมอ่ะไม่มีสง่าราศีของความเป็นราชครูของพระเวสสันดรเลย แล้วก็จ้องหน้าประมาณว่าโกหกใช่ไหมเนี่ย ชูชกเป็นคนที่มีไหวพริบดีค่ะชูชกก็เลยบอกว่า เราหลงทางในป่ามานานมากหลายสัปดาห์เลยท่านดูสิเนี่ยเนื้อตัวเราก็เลยมอมแมมและไม่ใช่แค่หลงป่าเราก็ไปเจอสัตว์ป่าทำร้ายอีกเนี่ยเราก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนหนีสัตว์ป่าขึ้นต้นไม้บ้างหนีลงน้ำบ้างมันเลยทำให้สภาพเราตอนนี้ดูโทรมมากแล้วก็เสื้อผ้าก็ขาดรุ่งริ่งชุดที่เรากะว่าจะเอามาเปลี่ยนก็หายไประหว่างที่เราวิ่งหนีสัตว์ป่านั่นแหละ เราคือราชครูจริงๆไม่ได้โกหกเลยเห็นไหมนี่คือเหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมด วงเล็บว่าสมจริงไหม อจุตาฤาษีพิจารณาดูจริงๆมันก็ก้ำกึ่งนะคะมันก็ดูไม่น่าเชื่อเนาะ แต่ว่าต้องบอกว่าอจุตาฤาษีเป็นคนดีค่ะก็ไม่ได้ระแวงอะไรมากมายก็เลยเชื่อนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า คนที่ขี้ระแวงเป็นคนไม่ดีจริงๆไม่ใช่ค่ะต้องการจะบอกว่าอจุตาฤาษีเหมือนเป็นคนใสๆก็เลยไม่ได้คิดว่าโกหกอย่างแนบเนียน ก็เลยเชื่อ พอเชื่อก็เลยบอกเดี๋ยวเราจะบอกทาง ท่านราชครูให้ไปสู่เขาวงกตแต่ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วล่ะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วท่านเดินไปตอนนี้มันก็อันตรายพักที่นี่ก่อนละกัน พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางสบายๆ ชูชกก็ทำตามนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้อจุตาฤาษีเชื่อแล้วกำลังคิดแผนต่อไปจะต้องรู้เหตุการณ์ว่าอจุตาฤาษีเขามีกิจวัตรประจำวันอย่างไรบ้าง ถ้าเราได้ชาลีกันหามาแล้วเวลาเราจะเดินกลับยังไงเราก็ต้องผ่านอาสมอจุตาฤาษีถ้าเกิดจ้าเอ๋กับอจุตาฤาษีขากลับตายแน่ๆ สิ่งที่โกหกไปก็คือไม่ใช่ ก็ดีเหมือนกันได้นอนคืนหนึ่งนอนคิดแผนการ เช้าวันรุ่งขึ้นอจุตาฤาษีก็เอาอาหารเลี้ยงชูชกเรียบร้อยแล้วก็บอกทางเรียบร้อยเลยนะคะบอกทางโดยละเอียดเลยให้ท่านเดินไปทางทิศนี้ มองดูข้างหน้าจะเป็นภูเขาคันธมาศไปถึงภูเขาคันธมาศเมื่อไหร่ให้แหงนมองไปทางทิศนี้จะเห็นอีกภูเขาหนึ่งสูงเสียดฟ้าแต่ต้องถึงภูเขาคันธมาศก่อนพอเห็นภูเขาที่สูงเสียดฟ้านี่คือเขาวงกต ก็เดินไปตามทิศนี้เลย และเมื่อใกล้จะถึงอาสมของพระเวสสันดร ทางเดินป่าจะกลายเป็นทางที่แคบลงต้องเดินได้คนเดียวถ้าเป็นไปตามนี้ก็คือมาถูกทางแล้วทางที่เดินได้คนเดียวเนี่ยเดินไปเรื่อยๆจะเจอสระโบกครณี ถัดจากสระโบกครณีก็จะมีแนวต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ผลบ้างต้นไม้ดอกหอมๆบ้างก็คือถูกทางแล้ว มองไปก็จะเห็นหลังคาอาสม ชูชกก็อืมละเอียดมาก แล้วก็เลยแกล้งถามค่ะตามแผนการนะคะก็ต้องแกล้งถามอจุตาฤาษีค่ะ ท่านฤาษีท่านคงได้พบพระเวสสันดรบ่อย ตอนนี้พระเวสสันดรเป็นอย่างไรบ้างพระองค์สบายดีไหม ฤาษีก็ตอบว่า เราพบพระเวสสันดรบ่อยพระเวสสันดรสบายดี ก็พยายามอยากถามรายละเอียดนะคะแล้วพระเวสสันดรท่านฉันอย่างไรก็บอกว่าอ๋อท่านก็ต้องฉันผลไม้อยู่แล้วโดยจะมีพระนางมัตสีเป็นผู้ไปหาผลไม้พระนางมัตสีก็จะออกไปหาผลไม้ช่วงสายๆกลับมาตอนบ่ายๆ ก็จะหายไปช่วงสายถึงบ่ายแก่ๆช่วงนี้ชาลีกันหาก็จะอยู่กับพระเวสสันดรพระเวสสันดรจะเป็นผู้ที่ดูแลลูกเอง ชูชกก็ถามต่อแล้วถ้าพระเวสสันดรจะต้องดูแลเด็กๆพระองค์จะมีเวลาปฏิบัติธรรมได้อย่างไร พระองค์ออกบวชเป็นฤาษีก็คงตั้งใจจะปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะหาความสุขภายในพระองค์จะมีเวลาหรือ อจุตาฤาษีก็เลยบอกว่า พระองค์มีเวลาอยู่แล้วเพราะว่าพระองค์ดูแลพระโอรสพระธิดาแค่ช่วงนี้เองพอพระนางมัตสีกลับมาเด็กๆก็ไปอยู่กับพระนางมัตสีและเด็กๆก็เข้านอนกับพระนางมัตสี ช่วงกลางคืนยังไงพระองค์ก็มีเวลาปฏิบัติธรรมท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ชูชกกล่าวว่า ก็คงจะจริงอย่างที่ท่านฤาษีบอกคือพระองค์ยังมีเวลาปฏิบัติธรรม แต่ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า การที่คนเราอ่ะไม่มีครอบครัว ย่อมดีกว่าอยู่แล้วเหมือนท่านฤาษีเลยท่านฤาษีไม่มีครอบครัวมีตัวคนเดียวก็มีเวลาปฏิบัติธรรมเต็มที่ พระเวสสันดรมีครอบครัวก็เลยต้องแบ่งเวลาดูแลลูกๆดูแลครอบครัว เวลาในการปฏิบัติธรรมก็เลยน้อยลง ชีวิตของการอยู่ตัวคนเดียวมันดีแบบนี้เนาะท่านฤาษีเนาะ นี่คือวิธีการหลอกถามไปเรื่อยๆนะคะฤาษีก็เลยบอกว่าก็จริงอย่างที่ท่านพราหมณ์ปุโรหิตว่าเลย การอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันสบายกว่าจริงๆกิจวัตรของเรานะง่ายๆสบายๆเราตื่นนอนมาเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราส่งท่านเดินเข้าป่าไปเราก็จะนั่งสมาธิแล้ว เราอะนั่งสมาธิไปจนกระทั่งถึงช่วงประมาณบ่ายสองเลย ตั้งแต่สายๆนั่งสมาธิยาวเลยแล้วเวลาเรานั่งสมาธิเราก็จะอยู่ในอารมณ์ของสมาธิแบบแนบแน่นเราจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลย เมื่อวานน่ะถ้าท่านมาหาเราช่วงเที่ยงบ่ายๆ แม้ท่านจะตะโกนดังแค่ไหนเราก็ไม่ได้ยินหรอกเราก็คงไม่ได้เจอกับท่านดีแล้วล่ะเมื่อวานท่านมาถึงก็เย็นแล้วเราเลยได้คุยกันถัดจากเรานั่งสมาธิเราก็จะไปทำความสะอาดที่พักไปหาผลไม้แล้วก็กลับมาพักผ่อน นี่คือกิจวัตรของเรา ชูชกก็ยิ้มมุมปากเห็นเขี้ยวหมูของชูชกยื่นออกมานะคะ ยิ้มด้วยความรู้สึกที่สำเร็จแล้วหลอกคุยไปเรื่อยๆก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็คือรู้แล้วว่าขากลับจะต้องพยายามพากันหาชาลีเดินผ่านอาสมของอจุตาฤาษีช่วงตั้งแต่สายๆถึงบ่าย ห้ามมาเช้าหรือว่าห้ามมาค่อนไปทางเย็นแล้วเพราะว่าอจุตาฤาษีจะออกมานอกอาสมเดี๋ยวจะจ้าเอกันว่าโอเคนี่คือทางหนีของเราและ ขอบคุณอจุตาฤาษีแล้วก็เดินไปตามทางนั้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็เป็นไปตามที่บอกเลยเจอสาโบกครณี มองไปนั่นไงเห็นหลังคาอาสมพระเวสสันดรแล้ว ชูชกใช้เวลาเดินทางจนกระทั่งถึงเขาวงกตกำลังจะถึงอาสมพระเวสสันดรน่ะ ใช้เวลาหนึ่งวันแค่วันเดียวเองก็เดินทางเก่งเหมือนกันค่ะชูชกมีแรงบันดาลใจที่จะรีบนำคนรับใช้ไปให้อมิตตานะคะเลยติดสปีดมาก ถึงอ่ะก็เย็นแล้วล่ะตอนนั้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็คิดเราจะเข้าไปตอนนี้เลยดีไหมแต่ตามที่ฟังอจุตาฤาษีมาเนี่ยตอนเนี้ยพระนางมัตสีกำลังดูแลลูกๆอยู่ถ้าเราเข้าไปขอเด็กทั้งสองตอนนี้ ลูกอยู่กับแม่แม่ก็ย่อมขัดขวางอยู่แล้ว คงไม่มีแม่คนไหนยอมให้ใครก็ไม่รู้มาเอาลูกไป จังหวะนี้ไม่เหมาะสมพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเดี๋ยวรอสายๆให้พระนางมัตสีออกไปหาอาหารก่อน ค่อยเข้าไปขอชาลีกันหา ชูชกก็เลยหาที่นอนแถวแถวสาโบกครณีค่ะ หลับไปคืนนั้นอย่างเป็นสุขนะคะหลับไปอย่างมีความสุขเลยแต่คนอีกคนหนึ่งที่หลับไม่เป็นสุขก็คือพระนางมัตสี ทั้งวันน่ะ พระนางมัทรีรู้สึกว่าวันนี้ทั้งวันน่ะ พระนางรู้สึกใจมันหาย มันมีความหวั่นใจ มันกังวลยังไงก็ไม่รู้ แล้วพอตกดึกคืนนี้ พระนางก็ฝันอีกค่ะ ความฝันก็คือ พระนางเห็นชายผิวดำ ตัวใหญ่ กำยำ ทัดดอกไม้แดงด้วย มือข้างหนึ่งถือดาบ เดินเข้ามาหาแล้วก็ขู่ตะคอกพระนาง พระนางก็กลัวมาก พระนางก็หนีไปจนติดกำแพงเลยอ่ะ ชายตัวดำคนนี้ก็เดินมาประชิดตัว ผลักพระนางล้มลง เอามือข้างที่ไม่ได้ถือดาบ ควักดวงตาพระนางออกมา แล้วก็ใช้ดาบเนี่ยตัดแขนทั้งสองของพระนางขาด ยังไม่พอ เอามือล้วงเข้าไปในทรวงอกของพระนาง ควักหัวใจของพระนางออกมา คือดึงหัวใจออกมาเลย พระนางยังมองเห็นเลยว่าโอ้ นี่คือหัวใจของฉันเลือดหยด คือในฝันน่ะสยดสยองมาก พระนางตกใจตื่นมานี่คือเหงื่อแตก แล้วก็กลัว คือเราฝันแบบนี้เราก็คงกลัวนะคะ เสมือนจริง พระนางตกใจตื่นมาก คือตอนเนี้ยกังวลมาก แต่ว่ายังไม่เช้า มีความรู้สึกไม่สบายใจ นอนต่อก็ไม่ได้แล้ว เอายังไงดี แต่มีข้อตกลงกับพระเวสสันดรไว้ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนไปแล้ว ก่อนฟ้าสาง ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ตอนนี้เราเป็นเพศนักบวช เราก็ต้องอยู่ในสถานที่ของตนเอง จะไม่มีการมาพบเจอกัน ดูไม่งาม พระนางรู้สึกว่าตอนนี้ฟ้าก็ยังไม่สว่างเลย แต่ว่าไม่สบายใจอ่ะ ไม่สบายใจจริงๆ พระนางก็เลยตัดสินใจไปหาพระเวสสันดรเลยค่ะ ก็ไปเคาะเรียกที่อาสมนะคะ พระเวสสันดรกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ พระองค์ก็ออกจากสมาธิก็เลยถามว่านั่นใคร หม่อมฉันมัทรีเพคะ นางมาที่นี่ทำไม เราอะตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่เจอกันในยามวิกาล นางกำลังกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม พระนางมัทรีก็บอกว่าหม่อมฉันขออภัยเพคะ หม่อมฉันน่ะตอนนี้มีความกังวลใจมาก เมื่อสักครู่ฝันร้าย แล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง ชายตัวดำ ร่างกายกำยำ มาควักลูกตาตัดแขนควักหัวใจอีก เล่าไป พระนางก็บอกนะคะว่าพระนางฝันแบบนี้ไม่สบายใจ กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายกับพระเวสสันดรและก็ลูกทั้งสอง พระเวสสันดรฟังเรื่องราวด้วยความที่พระองค์มีญาณทัศนะนะคะ พระองค์ก็รู้ว่าความฝันแบบนี้เป็นฝันที่บอกเหตุ วันนี้จะต้องมีคนมาขอลูกทั้งสองไปแน่นอน เราจะได้สร้างมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่ได้ทำแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่เรามาอยู่เขาวงกตเนี่ยเราไม่ได้ทำทานเลย วันนี้เราจะได้ทำทานอันยิ่งใหญ่ ก็รู้ว่าความฝันคือแบบนี้ แต่จะบอกพระนางก็คงไม่ได้ พระองค์ก็เลยต้องบอกว่า นางผู้เจริญ ใจเย็นๆ นางไม่ต้องกังวล ความฝันก็คือความฝัน ความฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ที่นี่เนี่ยเราอยู่กันมาเจ็ดเดือนแล้วก็ปลอดภัยดีไม่มีสัตว์ร้ายมาทำร้ายอะไรเลยไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าจะร้ายแรงเกิดขึ้นกับเราและลูกๆแน่นอน นางไม่ต้องกังวลเมื่อคืนนางอาจจะทานอาหารเยอะไป พอเรากินอะไรเยอะเราก็จะอึดอัดแล้วก็ฝันร้ายได้นางอาจจะทานเยอะไปหรือว่ามีความวิตกกังวลก่อนนอนสังเกตไหมคะบางทีถ้าเราเครียดๆก่อนนอนอ่ะใจเรายังมันไม่คลายอ่ะเนาะ บางทีฝันร้ายนะคะหลับไปก็จะฝันร้ายก็มีก็บอกเนี่ยก็เป็นเหตุแห่งความฝันที่มันจะไม่ดี คงจะเป็นแบบนี้แหละเป็นแค่เพียงความฝันไม่ต้องไปคิดอะไรพระนางถามว่ารู้สึกดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นมานิดนึงค่ะก็เหมือนพระเวสสันดรปลอบนะคะว่าไม่ต้องกังวล แต่ก็ไม่ได้จะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังกังวลใจอยู่ตลอดเวลา เช้าวันรุ่งขึ้นพระนางก็ทำภารกิจไปด้วยความกังวลและก็ไม่อยากออกไปหาผลไม้เลย ก็อยากที่จะอยู่กับลูกนะคะก็กอดลูกลูบผมน้องกันหา อยู่กับลูกๆด้วยความรู้สึกไม่อยากพลัดพราก แต่ดูแล้วเราจะไม่ออกไปหาผลไม้ก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีผลไม้ที่จะทานเย็นนี้ ก็เลยจำเป็นต้องออกไปค่ะ ขณะที่จะออกไปหาผลไม้ก็พาลูกๆทั้งสองไปหาพระเวสสันดรนะคะแล้วก็บอกว่า วันนี้หม่อมฉันน่ะหวั่นใจคือหม่อมฉันใจมันไม่สบายเลยหม่อมฉันมีความกังวลว่าจะเกิดเหตุจริงๆเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันฝากลูกทั้งสองให้เสด็จพี่ดูแลด้วยลูกชาลีดูแลน้องกันหาด้วยนะลูกคือวันนี้เสด็จแม่สั่งเสียนานมากค่ะ พระเวสสันดรก็พยายามบอกว่า มัตสีเธอไม่ต้องกังวล เราจะดูแลลูกทั้งสองเองเธอไปทำหน้าที่ของเธอเถิด พระนางมัทรีกราบลาพระเวสสันดรแล้วก็เดินจากไปเข้าป่าด้วยความอ้อยอิ่ง ก็เหมือนไม่ค่อยอยากไปอ่ะไม่อยากไปแต่ต้องไปแล้วก็บอกว่าหม่อมฉันจะรีบไปรีบกลับเพคะวันนี้จะรีบไปรีบกลับ ก็เข้าป่าไปนะคะ พระเวสสันดรก็นั่งอยู่หน้าอาสมค่ะนั่งรอ วันนี้ต้องมีใครสักคนมาขอลูกแน่นอน แต่เวลาก็หมดลงแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องมาฟังกันต่อค่ะเหตุการณ์ตอนพระเวสสันดร พูดให้กันหาชาลีมีจิตที่เป็นกุศลและก็มีความปลื้มที่พ่อจะทำบุญเป็นบทพูดที่ไพเราะมาก ฟังแล้วซาบซึ้งมากค่ะก็เป็นว่าพรุ่งนี้เราจะได้มาฟังกันนะคะ แล้วชูชกจะออกจากป่าได้ตามแผนการไหม พรุ่งนี้มาต่อกันค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไปสวัสดีพี่ๆค่ะ